น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร 5G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้ยังอยู่ในแปลงมันสำปะหลังของเฮาซึ่งช่วงนี้พี่น้องของเฮาได้ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหมาะพอดีสำหรับการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชสำหรับผู้ที่บ่ได้ฉีดยาคุมเนาะแต่สำหรับผู้ที่ฉีดยาคุม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฉีดสารกำจัดหญ้าเพราะว่าหญ้าบ่ทันเกิดนะพี่น้อง แต่ว่าแปลงนี้บ่ได้ฉีดยาคุม บัดที่นี่มันใหญ่ขึ้นมาเฮาก็เลยเริ่มต้นกำจัดวัชพืชไปเลยทีเดียวนะพี่น้อง นี่ค่ะกำจัดวัชพืชยังไงให้ตายดี แล้วก็ใส่สารตัวใดว่าซั่นว่า คลิปนี้มีคำตอบนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็บางคนที่เพิ่นฉีดบ่เป็น ปกติแล้วป้าจอยก็บ่ได้เก่งดอกค่ะพี่น้องคะ ก็ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่เก่งกว่าเฮานะคะ ผู้ใดที่ได้ดูคลิปนี้ ถ้าเกิดฉีดพ่นสารกำจัดตัวไหนแล้วได้ผล กรุณาเมนใต้คลิปในเด้อพี่น้องจ้าเพื่อที่จะให้ลูกๆหลานๆของเฮามือใหม่ได้ไปปฏิบัติตาม แต่สำหรับป้าจอยเนี่ยในคลิปนี้สารตัวนี้ตายดีมากๆเลยกำจัดหญ้าได้ดีนะพี่น้อง วัง2-3มื้อที่ผ่านมาหันช่วง2-3วันที่ผ่านมาหญ้ารกรกพี่น้อง แล้วที่นี่เฮามาฉีดกำจัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องสะอาดแบบนี้นะ โดยที่บ่แพ้มันของเฮาบางคนที่ใส่สารไกลโฟเซตผสมยามากเกินไป เยอะเกินไป แล้วก็ฉีดยกสูงเกินไป ยกหัวสเปรย์ยกหัวฉีดสูงเกินไป มันจะทำให้ละอองของยาโดนยอดของมัน มันจะทำให้ยอดของเฮาบริเวณเนี่ย เหลือง มันจะบ่ได้เหลืองทันทีนะพี่น้อง ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะรู้ว่ามันแพ้ยา แต่ว่าสารกำจัดตัวนี้บ่เหลืองเลย ดีมากๆเลยนะพี่น้องนี่ เรียบร้อยเลยสำหรับหญ้าผู้ใดที่บ่ได้ฉีดสารกำจัด ผู้ใดที่บ่ได้คุมหญ้ามันจะทำให้ฉีดสารกำจัดวัชพืชเร็ว ผู้ใดที่ได้คุมวัชพืชช่วงที่เฮาปลูก ก็จะใช้เวลาอยู่สักประมาณ2 ถึง 3 เดือน ถึงจะฉีดพ่นกำจัด สารกำจัดกับสารคุมบ่คือกันนะพี่น้อง สารคุมหญ้าเนี่ย จะฉีดช่วงที่ก่อนวัชพืชงอกนะคะสำหรับสารกำจัดวัชพืช จะฉีดช่วงที่วัชพืชเกิดขึ้นมา แล้วก็เฮาก็กำจัดนี่ค่ะ แปลงเนี่ย ฉีดไปประมาณ 3 วัน ไร่เตียนมากๆเลย พอดีฝนตกลงมาใส่ พอดีพอดีค่ะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าเกิดเฮาฉีดปุ๊บ ฉีดตอนนี้บ่ถึงชั่วโมงฝนตกมาชำระล้างเนี่ยบ่มีผลนะพี่น้องบ่มีผลเลย แต่ว่าสำหรับแปลงนี้เฮาฉีดได้ประมาณ1วัน ฝนตกมาใส่โอ้เหมาะพอดีเลย ปกติแล้ว แปลงเนี่ยหญ้ารกเลยนะคะหญ้ารกแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ย หญ้ารกแบบนี้เลย ทีนี้เอาสารตัวนี้มาฉีด รู้สึกว่าบ่แพ้มัน แล้วก็หญ้าก็ตายดีด้วยนะคะ ส่วนสารกำจัดที่เฮาใส่เนี่ย เดี๋ยวเฮาไปดูรายละเอียดกันว่าเฮาจะใส่เป็นตัวไหนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะ สำหรับสารที่เฮาใส่เนี่ย บางคนก็จะใส่บ่คือกันเด้อพี่น้อง มันจะมีหลายตัวยาด้วยกัน ที่เฮาใส่สำเร็จก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกลูโฟเอ็ก เป็นสารกำจัดวัชพืช ชื่อสามัญกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะคะ ตัวนี้เป็นกลูโฟซิเนตนะพี่น้อง นี่นะคะ กระป๋องละ 650 บาท เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นอยู่เนาะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของการ เฮาจะใส่อยู่หนึ่งปลากระป๋องครึ่งนะพี่น้อง ปลากระป๋องอันใดก็แล้วแต่ที่เฮากินแล้ว เฮาก็เก็บปลากระป๋องไว้ เอามาตวงหนึ่งปลากระป๋องครึ่งต่อน้ำ 20 ลิตร นี่ถังฉีดของเฮานะคะ แล้วก็ร่วมด้วยยาผง 2CD เด้อพี่น้อง ชื่อสามัญ 2CD ไดเมทิลแอมโมเนียมนะคะ สารกำจัดวัชพืช ชื่อยาเป็นขี้สเปรย์เด้อพี่น้องจ๊ะ นี่ ขี้สเปรย์ ตัวนี้เป็นกลุ่มของกำจัดหญ้าตายดีมากๆเลย โดยที่บ่แพ้มันของเฮานะคะ กลูโฟเอ็ก บ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้อง ป้าจอยบ่ได้ขายสินค้านะ เดี๋ยวพี่น้องอาจจะว่าเฮาขายสินค้าหรือเปล่า คือมาโฆษณา บ่ได้ขายแม้แต่อย่างเดียว ใส่ร่วมกันนะพี่น้อง กลูโฟเอ็ก กระป๋องสีเขียวๆเนี่ย แกลลอนสีเขียวๆนี่ใส่หนึ่งปลากระป๋องครึ่ง ส่วนตัวเนี้ยขี้สเปรย์ซองสีแดงเนี่ย ใส่ 2 ช้อนแกง 2 ช้อนแกงแบบนี้นะพี่น้อง 2 ช้อนแกง แล้วก็ใส่ลงในถังฉีดยาตัวเนี้ย 16 ถึง 20 ลิตรนะคะ ฉีดพ่น ฉีดพ่น เวลาฉีดก็เบิ่งฝนฟ้าอากาศนำแน่นะพี่น้อง ถ้าเกิดมีฟ้าครึ้มมา อย่าฟ้าวฉีดนะคะ ให้ฉีดเวลาฟ้าแจ้ง ฟ้าเปิดให้ฉีดเลย ให้ฉีดไม่ต่ำกว่าประมาณ 5 ชั่วโมง ฝนจั่งค่อยตกลงมา กะเอาเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมีฟ้าครึ้มฝนครึ้มเนี่ย บ่ต้องฉีดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานอีกนะคะ การฉีดพ่นสารตัวนี้ ใส่ตามที่ป้าจอยบอกล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ นี่ ตายดีมากๆเลย ตรงนี้เป็นถนน เพิ่นก็เลยฉีดไปนำนะคะพี่น้อง ฉีดในสวนของเฮา แล้วก็มาฉีดตัวนี้ ฉีดเพื่อที่จะให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน ได้ลงคลิปให้พี่น้องของเฮา รู้ถึงการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชนะคะ ค่อยๆฉีดไปอย่ายกสูงนะพี่น้อง มันจะเป็นไรเตียนแบบนี้ อุ้ยงามค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่เฮาฉีดพ่นสารตัวนี้แล้ว ใส่ปุ๋ยลงเลย สำหรับปุ๋ยบางคนก็ใส่ยูเรีย บางคนก็ใส่เป็นปุ๋ยสูตร 18-12-6 นะคะ นี่คือจะช่วยทำให้กระตุ้นให้มันของเฮาเจริญเติบโตได้เร็ว อ่ะพี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ